วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดถูกใจของคลิป reels นะใน ไอจี นะคะด้วยเว็บไซต์ km-social.com นะคะจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า KM-social นะคะแล้วก็เลือกเว็บที่แรกไปเลยเนาะก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ เข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เลย วันนี้ต้องการที่เพิ่มถูกใจคลิป reels นะคะ ก็เลือกไปที่หมวดหมู่เนาะเลื่อนหาเป็น ไอจี ได้เลยนะคะเสร็จแล้วให้หาคำว่าถูกใจนะว่าจะมีให้เลือกแบบมากมายเลยนะคะ แล้วนะคะให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยเนาะอ่ะเมื่อเลือกได้แล้วนะคะให้ทุกคนนะคะกลับไป copy link นะคะ ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะ ขออภัยค่ะที่เราจะต้องการเพิ่มยอดไลค์นะคะ แล้วก็นำลิงก์มาวางเนาะเลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะเอาแค่100ก็พอนะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 26 นาทีนะค่าใช้จ่ายแค่ 0.8 เอง ถูกมากๆเลยนะคะ จากนั้นให้กดส่งนะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆมาให้แบบนี้เลย ตอนนี้ยอดไลค์ของเราอยู่ที่ 20 คนนะ ขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะคะอ่ะจาก 20 คนนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 118 คนเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับใครที่สนใจ